อาโรนช่วยน้องชาย พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า มีอีกอย่างหนึ่งที่เขาทำได้ เพื่อพิสูจน์ว่าเขาเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ก็คือให้เขาเอาน้ำจากแม่น้ำไนล์มาเทลงบนพื้น น้ำจะกลายเป็นเลือด แต่ถึงแม้ว่า พระเจ้าจะทรงทำสิ่งมหัศจรรย์หลายอย่าง โมเสสก็ยังกลัว เขาจึงแก้ตัวว่า โอ้ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ไม่ใช่คนพูดเก่ง แล้วก็ไม่เคยเป็นคนแบบนั้นด้วย พระเจ้าตรัสว่า ฟังนะ โมเสส เจ้าคิดว่าใครเป็นคนสร้างปากและอวัยวะส่วนอื่นๆ ในร่างกายของเจ้า ใช่ เราเอง เราทำให้เจ้าเป็นคนพูดเก่งได้ เจ้าเพียงแต่วางใจเราเท่านั้นแหละ แต่โมเสสก็ยังไม่อยากไปอยู่ดี จึงทูลพระเจ้าอีกว่า ไม่หรอก พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์คิดว่า พระองค์หาคนอื่นไปทำงานนี้ดีกว่า พระเจ้าทรงกริ้วโกรธโมเสส จึงตรัสว่า เอาล่ะ เราจะส่งคนอื่นไปกับเจ้าด้วย อาโรนพี่ชายของเจ้าเป็นคนพูดเก่ง เราจะส่งเขาไปกับเจ้าเพื่อพูดแทนเจ้า เจ้าจะคอยบอกเขา และเขาจะพูดตามที่เจ้าบอก แล้วเราจะช่วยให้เจ้าพูดเก่งขึ้นด้วย จงเอาไม้เท้าคนเลี้ยงแกะไปด้วย และออกเดินทางได้แล้ว โมเสสจึงผละจากงานเลี้ยงแกะของพ่อตา เพื่อไปเยี่ยมประชากรของเขา เขาพาลูกๆและภรรยาไปด้วย แต่ก่อนออกเดินทาง พระเจ้าตรัสว่าไม่ต้องกลัวหรอก ฟาโรห์คนที่ต้องการจะฆ่าเจ้าได้ตายไปแล้ว ในอียิปต์ไม่มีใครคิดจะทำร้ายเจ้าอีกต่อไป